เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบ
ฮัลโหล
แล้วก็
ไปดูอะไรอยู่อ่ะ
เปลี่ยน ดูแล
ใครอยู่อ่ะ
ระบบเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันในหม้อแปลงอย่างสม่ำเสมอ
ใครนะ พ่อเหรอ
ก็พอจะเข้าใจได้อยู่นะครับว่า
เออโดนด่าเละเละ
ถ้ามีเกินกว่า 400 ลูก
เละเละ
และเกิดขึ้นไม่ได้บ่อย แต่เกิดครั้งเดียวก็เกิดความเสียหายขึ้นมากมายมหาศาลไม่มีใครเขาอยากจะให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อรู้สาเหตุแบบนี้อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อครู่
คือแจ้งที่ AIS ด้วยนะว่าโทรศัพท์โดนขโมย
และฝ่ายที่รับผิดชอบการไฟฟ้า
แล้วถาม AIS ว่าผมต้องทำเอ้ยหนูต้องทำไง
นครหลวง ก็คงจะต้องออกมาแจกแจงเหมือนกับที่ท่านผู้ฟังได้ให้ข้อมูลมา
หมายเลขนี้เลขนี้เลขนี้
จะได้รู้ว่ารอบของการบำรุงรักษานั้นมันมันถี่
แล้วโทรศัพท์เราเราล็อกด้วยป่ะ
มันห่าง หรือว่า
ปิดเลยค่ะ
ตรงเนี้ย
ไม่ใช่เน้นปิดเครื่องไว้แล้วเหรอ
มันเกิดปัญหาขึ้นเพราะอะไรยิ่งถ้าไป
จ้ะพอหนู
ไม่แล้ว
ดูจากข่าว
โทรไปมันปิดเครื่องพี่โอเขาไม่ได้ใส่รหัสล็อก
การให้สัมภาษณ์ของ
อ๋อไม่
อะไรเลย
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ใส่รหัสก็บรรลัยเลย
เขาเขาเห็นความผิดปกติเกิดขึ้น
เนี่ยล้วงแล้วเนี่ย
แล้วก็ได้มีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เออล้วงแล้วเนี่ยอ๋อ เอ้าอุ้ยทำไมมันมองไม่เห็นว่ามันหยิบเลยอ่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
มันล้วงหยิบใส่มือใส่กระเป๋า
ก็มา
มันเอากระเป๋าไว้ข้างๆเลยอะข้าง
แล้วก็กลับไปนะตรงเนี้ยเขากำลังจะไปตรวจสอบดูว่าจริงไม่จริง แล้วเป็นไปอย่างที่เขาว่าไหม ถ้ามาดูแล้วนะฮะมันมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจะย้อนกลับมาแก้ไขหรือว่ามาแล้วไม่ทันหรือยังไงเนี่ย
คง มันมันมีช็อตหนึ่งอะที่มันมาซื้อไก่ด้วย
ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่คงจะต้อง
มันซื้อคอเสร็จมันจะไปแล้ว มันไม่ไปแล้วมันก็กลับมาซื้อไก่เอาไก่
มีการค้นหาคำตอบกันต่อไปครับคุณนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
ดูเรื่องนี้แล้วมาดูสรุปสาเหตุ แล้วก็ดูข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ทาง
อ๋อถ้าพี่คนนี้อยู่มันเอาไปแล้วนะใช่ปะ
สภา วิศวกร
ก็ใช่ไงถึงว่าเดินออกมาแล้ว
นะครับแล้วก็หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยเขาก็ไปในพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นของ
เธอไปแจ้งตัวตำรวจมันเดินมาปุ๊บเนี่ยมันขึ้นมอเตอร์ไซค์อ่ะมันขึ้นรถอะไรไป
รัฐแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ จากการตรวจสอบของผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเสียหายกันทั้งหมด 4 คูหา
คิดว่าไม่มีกล้องแล้ว
ประเมินความเสียหายเป็นตัวเลขเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ 30 ล้านบาท แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตถึง 2 คนถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เนี่ยก็จะเร่งตรวจสอบสายไฟเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า
หรือว่ามันจะเอาอีกเครื่องหนึ่ง มันไม่ไปสักที
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เออน่าใช่
จุดไหนที่มีความเสี่ยงก็ขอให้แจ้งมาที่สำนักงานเขต
มันจะเอาอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งมันอยู่ข้างกระป๋องตังเลยอะค่ะ
อันนี้ก็คือ
มันอยู่ใกล้ๆกันแสดงว่ามันจะเอาสองเครื่อง
ในตัวพื้นที่นะครับ ทีนี้มันต้องมันต้องจุดอื่นๆด้วยแหละ เพราะว่าหลายพื้นที่ที่มีลักษณะความแออัดแบบนี้ แล้วก็คือผมไม่แน่ใจว่าหลายคนเคยไปสำเพ็งหรือเปล่า
อ่ะเอาป้านั่นแหละเออถ่ายดี
คือนอกเหนือจากตัวที่มันมีการติดถนนเนี่ย
ทอมอ่ะ อ่า
มันมีช่วงทางเดินที่มันเป็นเป็นเหมือนทางเดินระหว่างอาคารเนี่ยยาว
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเอาจะเอาไก่แล้วมันก็ไม่เอา
ตั้งแต่โรงพยาบาล
เนี่ย ไก่ไก่มันวางอยู่ตรงเนี้ย
โรงพยาบาลเอ่อ.